สำบายดีพี่น้อง สำบายดีสุขุสุคนเนาะสุบงสุบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ นกเขาลุงพี่น้อง นกเขานกเขา อ้าวนั่นแน่เบาลุย ถ้าสิไปไส หาเว้าไป แล้วอยู่แถวงัวนะ เราสิไปไสเบาลุยเราบ่ไปแล้ว
เอียด
นี่พี่น้องเฮ็ด
งาม
สมปี
หามาได้ชนิดมัน
แต่บ่งามดอกพี่น้อง
บ่งามมันเบิดเลย
มุน มุน
มันหมดมันออกหมดแล้วเนาะ
นี่ลุงได้เอามาสามดอกนี่งาม
มุนว่ามันเตะไหวบ่เฮ็ดก็ได้ ยาวนาเขาแห้งเลยเด้อนาเขาแห้งสดอยู่
บ่เห็นดอก เห็นแต่หน้าเพิ่นเด้อนี่ เดี๋ยวมา
นาเขา นาเขาแห้งสด
โอ้น้องต้องเรียนเดียว อะยัง
เนี่ยหายแล้วเป็นหายนะ <laughs> เหี่ยวเก่าละหายเนี่ย <laughs> ยังเลย
สบายดีพี่น้องลองเฮ็ดช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างเฮ็ด
หิวข้าวแห้งอยากหายเลยนี่ กินยาไปตัว
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งตอนแกงพี่น้องล้างเฮ็ดก่อน
ให้เตะบ่ให้
แกงเห็ดโลมิต
ขวดบ่มีแล้ว
ปวดก็หายปวดหัว
ใต้นั่นละข่อยข่อยบ่กินน้ำเย็นน้ำไผ
วันหน่อยก็เสียกินเบิด
เห็ดปวกเห็ดไข่ก็มีพี่น้อง
งามคนงาม
เขียนชื่อไว้แล้ว
อืม
งามบ่เหรอ
มันเหลือแต่นี่ตรงตาราง
อืมเลือกเอาขึ้นมา
เต็มหม้อเนี่ยอ่าพี่น้องเอ้ย
ปวดโพ
โพดโพแกงเห็ดพี่น้อง ตื่นมามีแต่แกงเห็ดให้เบิ่ง โพดโพละเห็ดนี่ เห็ดสมาปีอีกแล้วพี่น้อง รอบสุดท้ายบัดนี้ปีหน้าจะได้กินบัด
บริสุทธิ์อีก
ปีนี้บ่ได้ มันสิมีอีกบ่
นี่คือเก่า
ข้าวเมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแห้งแล้ว
นั่งกินข้าวเมา โพดเลยเนาะ นั่งกินข้าวเมาเฮ็ดแต่เมื่อวานเนี่ย
นี่
ใส่ถุงข้างในอีก
มีเนาะ
จะรู้ไว้แช่ตู้เย็นไว้
เราเอาดิ
ยังในจองบ่
อืม อืม นี่
แกงเองพี่น้องแกงเองก็เป็นเด้อ
พอครัว แกเองก็เป็นบ่
สอบ่เดี๋ยวเขานะพี่น้องเอ้ย
ผสมกันพี่น้องปลาร้ากับสองอย่างพวกนี่
มันตัวนี้ตัวนี้มันสิออก
สองกระปุก
คนละอย่างกันยี่ห้อละยี่ห้อพี่น้องเอ้ย
อืมอยากบ่ต้องคนเอาเลยอืม
บ่ บ่
อืม บ่ต้องเอาหลายตัวนี้ ปลาแดกเหม็น
บ่พอนะข้อยว่าตัวนี้
พอพอ
ตัวนี้นะ
เอาตัวนั้นสิอีกบ่นิดนึง
อืม
อืม
บ่พอพอ
นิดนึงอืม
มันเฮ็ดหลายนะตอนนี้นะ
เฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นแกงสิแซ่บหรือสิเค็ม
โอ้ย
ย่านเค็มอยู่ปลาแดกใส่หลายปานนี้นี่
โอ้ยยันจางใช่ปะ
อืม
มันเฮ็ดหม้อหนึ่งเนาะพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆโลดพี่น้องเอ้ย
อืม
เบิ่งบ่คักไว้นะมันต้องเบิ่งแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยยืนเบิ่ง อ่าพี่น้อง
อ่า
เห็นบ่น่ะ
ให้เพิ่นแกงมื้อเดียวนะเรื่องมากน้องจักจมจักพองอยู่ เปลี่ยนกันแกงแล้วไผสิแกงแซ่บแกงกันเบิดสุคนกัน
มาจอยและแกงว่านี่
ป้าจอยแกงว่านนี่ลอยน้ำตุ่มตามอยู่
ได้ซ้อนหนึ่งแล้ว
แซ่บซอสแล้วแต่ผู้แกงนะให้ถ้ากินอย่างเดียวนะพี่น้อง มาซีมกันเด้อพี่น้อง
ได้ซ้อนหนึ่งสอง
ฝีมือบ่าวผู้ไทยนี่มันสิแซ่บ
สองซ้อนแล้วนะจังแซ่บหวานจั่วๆเนาะ
ทวน ทวน
นี่ยัง
พอ
ชู
บ่บ่ได้ปานนั้นแล้วว่าชื่อถ้าจะให้ได้
แป้งนัว
แม่งนัว อ่าเสียงปดดิ
เสียงพดอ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 ดเดี๋ยว
เฮ็ดเต็มหม้อก็เลย
คนคนก้นไม่แน่ย้ำติดหมอ
มันก็เลยครึ่งหม้อว่ะ
เฮ็ดสวดหมอเอาเพื่อน้ำเนาะ
น้ำขึ้นลายแท้ว่ะเนาะ
พอแล้วปะนะน้ำอยู่ในเฮ็ดฝนตก
จังน้อยก็ยังกินพี่น้องยำบ่สุก
ถ้าเบิ่งเด้อตีหมูตลอดเพิ่นแกงมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
อืมแป้งนัวใส่ปลาแดกใส่แล้วกินแล้วบน แซ่บแน่นอน
พอแล้วอัดไว้อัดไว้ ว่า
โอ้
กลัวไม่รู้
กินหมูเพิ่งเอง
ถ้ากินอันนี้น่าจะเศร้าเหนียวเขาเลย
อย่าพักนั่งตู้พี่น้อง ยอดผักสไลด์ลงไปบัด เฮ็ดขมก็ใส่ผักสไลด์มันให้บ่ขมบ่เนาะ
เออคือจะกินอันนี้จะเศร้าเหนียว
แซ่บคือเก่า
เนี่ย
ไม่ยัง
ถ้าเป็นเศร้าเหนียวต้องกินอันนี้นะ
กินยังเช้าเย็น
อันกินอัน
นี่พี่น้องบ่แซ่บปานใดเต็มถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
แซ่บเรียวแล้วมื้อนี้
แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้องกินข้าวซอยมาเป็นข้าวเที่ยงข้าวเช้าก็บ่แม่น ดังแท้พี่น้องกระทึกนี่
อีปงบวงหิวค่ะ มานะแม่ไม่เคยกินบ่
เข้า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  เอาลุย
กินข้าวพี่น้อง
ว่าว่ากินเนี่ยก็ว่าแล้วเนาะต้องกินข้าวแล้วครับบ้านน่ะ
แกงเฮ็ดพี่ดอก
เอามาให้เจ้าหนูแล้วครับ น้ำตามไปจ้ะสบายดีพี่น้องกินข้าวเช้าพี่น้อง เอ็ดใหม่ก่อน เป็นอะไรของมันรถ ครับ จะได้เปิด <laughs> จะได้เปิด
อันนู้นเพลินนะ ยืดแล้วพันครับ
เออ
บอกกองหน่อยไหมอันจก
กินแล้วกินแล้ว เห็ดผึ่งนี่เนาะ กินแล้วมาเลย อืม แบบนี้มันครบหอมมันนะ
อม
หอมมันผักอะไร
อมเอ็ม
เอากล้องขับส่วนให้นู้จกเลย
หมอถึง
เออ
ดีมั้ง
อืม จก
เอาใส่ ลง
จก
แล้วกินเลย มาเลย
ที่นี่ผลละ
ปลาเออปลา
เรือ
มาลงเอาเลย นี่ว่าเขาอ้างเอาเรื่อง กินแกงเห็ดอ้าง พี่น้องกูมือแท้
อ่างโหลดบ่มีแนวอ่างเนาะเนี่ย
กินยาทั้งวันไป
บุญ กินข้าวมา
โอ้โห กำลังกินพอดี
ก็ดีเลยนี่
พอดี ผงพอดี
เริ่มหาบมา
เอาน้อง
โอ้ยห่อนพี่น้อง
กินยากอะไร
ว่าสิกินอันห่อนๆเย็นก่อน
อืม
ไอ้คมมากินข้าวได้คมคิดฮอด พี่เกา
บ่ว่าเรากินเพื่อ
อืม อืมอืม
ร้านหัวหล่อด้วยไอ้คม
อืม
อยู่อยู่บ่
ผมก่อน
แกงเฮ็ดสมาปิ อืมเฮ็ดละโงกหน่อย
อืมคมบ่
ปอมุน
เห็ดคมอันนี้นี่มาเลย เห็ดเหลืองๆ
เฮ็ดคมละเอ็ดนี่แซ่บ
เห็ดตีนก็
ที่ผมเห็น
อืม
เรื่อง
เชิญเชิญ
ไอ้เห็ดปวกมันมันจืดโพดมันเห็ดคมใช่ยัง
แกงเฮ็ดสมาปีเนี่ยแซ่บมันมีแต่เฮ็ดถั่วกับบ่แซ่บแล้วกินได้เบื่อเนาะ
มันจืด
นี่เฮ็ดคนทางเนาะ
เอาเลย
โอ้
คนทาง
เออพิเศษ
เอาพิเศษบ่นะ ยังไม่
ไป
เดี๋ยวมันเดียว อืมรอหน่อย
เรื่อง
อืมร่วง ร่วง
บ่ได้เบิ่ง
มันคือยัง
ร่วงร่วง
ด้วงด้วง
อืม อืม มาทำเห็ดเผาบ่ มีเห็ดคมจะเอาไหม แม่นบ่
คม
เห็ดแย่
อย่ายำแห้ง
เฮ้ยอันนั้นเจ้า
อึดเอาโลดบ่อึดเอา
มันร้อน มันร้อน
อึดเอาอืม
เอ้าลงเอาจกลงแล้วยกได้ทั้งสองทางเจ้าถนัดของไหน
จกเลยนะ
เห็ดเผิงนี่กินกิน
แบบว่า มันฮ้อนกับเรือเรืออื่นเลย
เห็ดเห็ดเผิงนี่กินไม่ได้ได้ตอนห่อนี่
มันบ่ได้หยำจ้ะ
บ่เอาไปตาสวย ไม่หอนแห้งเลย
ก็สิหยำผัดลวกปาก
มันก็เย็น
อมคือลึดคือลึดโลด ตัวใหญ่อยู่ในท้องเอา
ลวกใส่จ้ะ
เนี่ย
ก่อนจะลวกท้องก็ลวกขาก่อน
เฮ็ดลวกตับ
เอ่ยตรงละ เอ่ยตรงละอาบน้ำนะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอาบน้ำ
เดี๋ยวก่อน
กินกิน
ลวกปาก
แกงเนี่ย
เออมีเห็ดเห็ดแดงนั่นครับ
แกงเฮ็ดนี่แกงนี่แล้วก็บ่เบื่อพี่น้องเลย
ตลาดเนี่ย เห็ดแดง
แซ่บคือเก่า
ข้าวแกงบุชุกเบื่อ
อืม
ขายคลอ
บ่เบื่อดอก
คนนี่อยากตกไอ้บอลเนี่ยที่ไหนมันเที่ยวเข้าบ่
อืมสามสิบ
สามสิบบ่
แม่นบ่
เก้า
เก้าเก้าคน
แล้วก็บ่
สามสิบ
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดปุ๊บ
เอาละเห็น
น่าเป็นเป็นจ้ะ
ไปคงดีกว่า
เออเอองง
เอาไม่หมด
ยังอีกนะ
กินไม่ได้
อืม
ช่วงถึงไหน
ปวดแล้วเนาะ
โอ้โห
เป็นไง กินแล้ว
เอาเนี่ย
บ่เป่าแล้วนะ
บ่แม่ ไม่ว่าเออนี่เลือดเลือดเลือดโหลดบ่แม่นได้
บ่ได้แล้ว
อืม
เรียนเอามือก่อน บ่
อืม
โอ้ โอ้ โอ้
น้าบัด
โอ้
น้า
อืม
น้ำครับ
นี่ยาอะไรกินน้ำลงลง
อืม สองรอบเลย
นี่แหละ
อิ่มแล้วน้ำพังลง เชื่อเลย
อืม
ไอ้สุดน้ำหมูเห็นน้ำบ่
มันเรื่องอ่ะ น้ำน้อยพอดีเลยเนาะ
ลากไปนี่กับ
บ่เมื่อคืนนี่กินน้ำต้องก่อนนะ
ไปเก็บ
แกงเฮ็ด
เดี๋ยวว่านะเองเอาอยู่เลย
เอาอันนี้สดอันนี้
อืม
เอาเมื่อคืนก็กินน้ำลงมันอยู่ตอนลง
โบราณเห็นมันขึ้นกับน้ำได้ อาจจะบ่มีน้ำมันสิพ่อกันกิน
โอ้ยแม่เป็นยังไง
ป่านนั้นน้ำก็ยังหมดเมื่อคืนนี่
ฝีมือข่อยมันต้องพิสดารเลย
อืม
บ่ว่าหยัง
เดี๋ยว
อันอันตำหุ่ง
ในน้ำมีกดไปน้ำไปนะ
อันตำหุ่งกับเข้มโหลดนะ
อืม จักยังมาเปียกมันคน โอ้โห ที่น้ำมันจะโกก้นกันพี่น้องนะ โทษเนาะ
โอ้
อืมยาเลย
หมอกตกใส่หมอก
หมอคอยหมอคอย
อืม
หมวกแก้วแต่เฮ็ดบ่อย
บ่แม่นว่าข่อยปรุงข่อยปรุงพอแล้วนะ
มันจะ มันจางนะ
อืม
เออเพราะว่าจางรถทางนั้น
จางบ่
เออเรือเลย
จางแล้วเติมเสือเลย โอ้ยยังไง
มันคม
นี่
กินแล้วลองมาแล้วให้คม
บ่แม่นเฮ็ดเผิง
เฮ็ดนกเขียน
เห็นน้องเขียน
กินดูแล้ว เมียนบ่
อืมแม่น
กินรถนะ
ขมกินรสเดี๋ยวเขา
มันบ่ขมกินรถ
มันผม
ถ้าตัวนี้ฟ้าครบเลย
ขมดูแต่ผู้มาขม
ขมมันยัง
ขมนิดเดียว
สี่ห้าดอก
เรามันก็
ปลูกป้าแล้วปลูกได้ว่าเติบเลย
เอาแล้ว กลับไปหาเฮ็ดนั้น
ปลูกได้เติบเลย
ไปเตรียมชุดมานั่น
น้อยน่ะ
กินนะ
เราอยากซีมหากินยังไง
มาหนึ่ง บดกินบนหนึ่ง เริ่มกิน
กินทุกอันนะ เมื่อท่วงมันเขาเอา หนูก็มีบอลตัวเองเอาเฮ้ย
อืม
จางหัว จางวะ
เย็น
อืม
มันเจ็บปวดอีกเลย
อืมเป็นพวก
ไว้เช่นหอดบ่
มือจับนะ
เทหมอลงให้มันร้อนๆขนาดน่ะ
ไว้เช่นหอดเย็นโพด คือพอใช้คมได้ไผ
หัว
เฮ็ดเป็นอะไรไปเดินเรื่อง
เป็นยังไงก็เป็นยังไงก็พี่ใหญ่อยู่เนี่ย
โว้ย อ่ะ นี่เลือกยากว่ะ
อืม
เลือกพักกินบุ้งเลย เออ
ลองให้คนไว้
เฮ้ยมาเฮ้ย กูเห็นอารมณ์กู
มันเชียงคอบ่
กูเห็นอารมณ์เพิ่มเพิ่มเติม
โอ้ย ไป หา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 
โอ้ กินแบบนี้ขี้เหร่ไปเลยบุญ
อืม
วางอะไรเลย
อืม
มันบ่แซ่บ
ต้มแซ่บแล้ว
อืมอืม
โอ้
ไปเด้อยายเอ้ยหมดได้
เฮ้ย
อืมยังเครื่องหมอตัว ระวัง
รถมอเตอร์ไซค์ข่อยก็หัว
อืมเดี๋ยวเอานะแล้วก็ต้ม
ของอีหนูหินก็หัว โอ้ นี่ครับ
ตาเก็บตีนให้แล้ว ส่งเก็บตีนให้
อืม เฮ็ดหยังก็ได้
ไม่จมนะ
อืม
ไม่จมนะไม่จม
เป็นไง
อืมเหมือนว่าพ่อ
อืม
แต่กูมักคุ้มๆ
ออกด้วยฮะ กูมองรับ
แม่นบ่
อันนี้คอยมากเด้อนี่
บอกพ่อนะ
อืมเอาเอาเอาบ่มันมาถือ
หน้ากันเลย
บ่บ่ได้เอาบ่มันเราเคลียร์มาพอดีถือข่อยอืมบ่เอาดอก
อืมเที่ยถือ ถือซ่อนมาพ่อนพอดี
ยันบ้าหยาดกัน
บ่เอาดอก
เนี่ย
ยังบัด
เนี่ยยังอืม
อืม
อันนี้บ่ว่าว่าเอาไป
ตายแล้วกินแล้วเลย
เอารถเราให้กินกินแล้ว
อืม
ไอ้อันนั้น
ยัง ยังมาคนกระเป๋าแดงนี่
โอ้ยปวดหัว
บอกว่า
เอาเลย กูแน่นท้อง
เอาน้ำมาสด
ไปลูก
ยายเอาน้ำมาสด
กินนะพี่น้อง
เอาน้ำลูก จับ อืมคมเลย
ใส่ถุงยางก็จะว่าเปล่า
น้องผม
โอ้ยเขาอยากว่าผู้หนุ่มเขาอยากว่าผู้สาวก็ยากเขาเด้อ
ขอขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนเนาะสมองสบอน
คนมีตังค์
บ่กล้าเขาจะไปซื้อ
พอกันคลิปหน้าสำบายดี
เขาจะบ่ขายให้